คอมเมนต์ว่าวันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง มีใครเป็นตัวแทนไหมหนึ่งคน
สักคนสักคนก็ได้
วันนี้ได้รับอะไรบ้างรู้สึกโอเคไหมวันนี้ หรือมีอะไรที่แบบว่าอยากจะพูดไหมส่งตัวแทนหนึ่งคน นักร้องหนึ่งคน ทีมแดนเซอร์หนึ่งคนแล้วก็ฝ่าย costume หนึ่งคนครับ ก่อนที่เราจะจบ
ที่นี่สักที
หนูค่ะ ก็จริงๆวันนี้ก็ ตอนแรกเลยนะคะ เอาตามความจริงเลยเนาะ ก็คุยตรงนี้ก็จบตรงนี้เลย คือตอนแรกที่ได้รับฟังแรงกดดันตรงนี้ แล้วก็เห็นหลายๆอย่างคือตั้งแต่อยู่ข้างนอกแล้วเห็นหลายๆอย่างปุ๊บคือมันเหมือน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะจิตวิทยาชนิดหนึ่ง ซึ่งตัวเราอะไม่ได้รู้ว่ามีการเตรียมกันมาก่อน
อืม
และซึ่งในอารมณ์ตรงนั้นคือมีความรู้สึกว่า
อืม อืม
สงสารน้องๆ ด้วยความที่แบบเราเป็นพี่แล้วพอมานั่งตรงเนี้ย มานั่งตรงนี้คือแบบ คือจะร้องไห้ตั้งแต่ที่จะให้น้องเหยียบอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าภาพที่เราเห็นคือทุกคนพร้อมช่วยกันอะไรแบบเนี้ย
อืม
คืออยากให้ทุกคนรักกันแบบนี้จำวันนี้ไว้ให้ดีว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งมีอะไรที่ไม่พอใจกัน ให้คุยกันดีกว่าไปคุยลับหลังกัน แล้วก็ ที่พี่มาเดี่ยวได้พูดกับเจนเนาะอันนี้ขออนุญาตเข้าเรื่องตัวเองที่ว่าแบบ เมาแล้วแบบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยยอมรับว่ามีการดื่มก็จริงนะคะ แต่ว่าจะรู้ limit ตัวเองว่าเท่าไหร่ แล้วก็ไหวแค่ไหนจะไม่ได้จะมั่นใจมากๆว่าไม่เมาแล้วเสียงานแน่นอน แต่อาจจะมีการเล่นที่มันอาจจะเยอะเกินไปก็จริง แต่ก็พยายามปรับเปลี่ยนมาตลอด แล้วก็ น้องๆหลายๆคนที่มีข้อผิดพลาดในทุกๆเรื่อง บางเรื่องบางคนอาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งทุกคนน่ะมันพลาดในคนละมุมคนละแบบ
อืม
แต่ในขณะที่เราได้คุยกันน้องก็พยายามปรับเปลี่ยนพยายามปรับเปลี่ยนพยายามปรับเปลี่ยนขึ้น เราก็คือเราเห็นไม่ได้เข้าข้างใครแต่เราเห็นการปรับเปลี่ยนตลอด อย่าง เรื่องเวลาสายหรือเรื่องอะไรแบบนี้ก็เห็นอยู่ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ดีเหมือนกัน เพราะตัวเองก็เคยสายเหมือนกัน แต่ก็พยายามปรับเปลี่ยน ฉะนั้นอยากให้ทุกคนจำวันนี้ไว้ให้ดีว่า ทุกคนเคยผิดพลาดแล้ว แต่อย่าให้มันผิดพลาดมากๆ เพราะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ขึ้นเป็นผลเสียกับตัวเรา แล้วก็ คือพอได้ฟังพี่มาเดี่ยวพูดวันนี้แล้วคือการที่พี่มาเดี่ยวใช้คำถามใช้คำพูดแล้วบางทีที่เราฟังคือเหมือนพี่มาเดี่ยวถามมาแต่บางคนกำลังตอบอยู่แต่พี่มาเดี่ยวแทรกแล้วซึ่งน้องยังตอบไม่เสร็จมันเลยกลายเป็นแบบว่าสรุปพี่มาเดี่ยวจะถามอยากให้เขาพูดหรืออยากพี่เดี่ยวอยากจะพูดใส่เขาอันนี้เป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกส่วนตัวของหนูนะคะหนูไม่รู้ว่าคนอื่นคิดหรือเปล่าแต่ไม่ได้อคติอะไรกับพี่มาเดี่ยวคือเข้าใจว่าพี่มาเดี่ยวได้รับมอบหมายมาและพี่มาเดี่ยวก็อยากจะทำหรือหนูไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าที่อยากให้มันเป็นภาพนี้ออกมาหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วคือก็เคารพแล้วก็วันนี้ที่เราได้คุยกันแล้วเราได้กอดกันคือรู้สึกแบบว่าดีจริงๆรู้สึกดีจริงๆแล้วอยากให้พี่มาเดี่ยวเป็นแบบนี้ตลอดไปเรากล้าพูดเรากล้าขอโทษมันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะพี่มาเดี่ยวจริงๆการที่
อืม
อย่างคุณวิกกี้บอกใช่ไหมคะว่าการที่เราจะคุยกับเด็กๆหรือกับคนอื่นอะไรเงี้ยบางทีการที่เราดุไปมากๆอ่ะมันกลายเป็นแบบว่าจากเด็กจะไม่ฟังมันจะกลายเป็นเด็กไม่ชอบแล้วซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเรามีวิธีการคุยที่มันดีมากกว่านี้คืออย่างสมมุติว่าวันนี้งานเราผิดพลาดใช่ไหมคะงานเราผิดพลาดสำหรับในมุมมองของเจนะ งานเราผิดพลาดโอเคคนที่ผิดพลาดอย่างเหตุการณ์วันนี้ที่เจนไปสายแล้วขึ้นเวทีไม่ทันอ่ะตรงนี้เจนขออนุญาตยกมานะคะในมุมของเจนเจนว่าเราไปในอีกแบบหนึ่งได้เช่นอ่ะเอาหน้างานก่อน energy ก่อนเอาหน้างานก่อนเราเสร็จธุระปุ๊บเราค่อยประชุมกันเราค่อยว่ากันอีกทีมันจะทำให้ตอนนั้นอะเรามี energy แต่สิ่งที่เราได้กลับมาคือมันเป็นแรงกดดันแต่หนูก็เข้าใจว่าแต่ละคนคือมีความคิดไม่เหมือนกันและพี่มาเดี่ยวอาจจะได้รับคำสั่งมาที่มันแบบแตกต่างกันออกไปแต่หนูมองว่าหนึ่งการให้กำลังใจกันในตอนนั้นมันดีมากๆที่สุดเพราะหน้างานของเราเราออกมาคือการสร้างความสุขแต่ในเมื่อใจเรามันไม่มีความสุขเราก็ไม่สามารถสร้างความสุขบนเวทีได้ฉะนั้นหนูเชื่อว่าทุกคนที่รู้ตัวว่าเองผิดในใจเราอยู่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราผิดฉะนั้นเราพร้อมที่จะแบบยอมรับความผิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนคือไม่มีใครอยากให้ตัวเองผิดพลาดตลอดหรอกหนูเชื่อแล้วถ้าสมมติว่าคนคนนั้นยังทำตัวผิดพลาดอยู่ตลอดก็ควรพิจารณาตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
แดนเซอร์ครับ อ่ะพี่กีตาร์เนาะ
พี่กีตาร์ค่ะ
พี่กีตาร์เองนะครับก็ มองว่ากิจกรรมวันนี้ดีมากๆเลยครับบอสคือแม้กระทั่งตัวกีตาร์เองก็เปิดใจอะไรหลายๆอย่าง
อ่า
มากขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับลองมองดูกิจกรรมในวันนี้ดีๆนะครับ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่
มันสอนเลย
ใช่
มันสอนเราอยู่ในนั้นอยู่เยอะมากๆเลยครับ คือในหลายๆครั้งเวลาที่เราทำงานด้วยภาวะร่างกายที่มันเหนื่อยมากๆด้วย ฮอร์โมนวันนั้นมามากหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าเรามองเห็นใจ ลองมองเห็นใจของตัวเองน้อยลงแล้วไปเห็นใจของคนอื่นมากขึ้นคิดว่าเราจะเดินเข้ามาเจอตรงกลางกันได้ดีครับเราจะมาเจอกันตรงกลางนั้นดีอย่างกิจกรรมวันนี้คือไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม การสร้างกล่องที่มันไม่เกิดขึ้นไม่ได้หรือว่าแม้กระทั่งการที่มานั่งสมาธิหรือว่าหลับตาแล้วก็แชร์ลิงกันคือมันมีอะไรหลายอย่างที่มันดีมากๆเลยครับอยากให้ทุกคนจำวันนี้ไว้แล้วก็ ทำมันให้ได้นะครับเราอาจจะไม่มาพูดกันแล้วล่ะกีตาร์ว่าแบบว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะทำให้มันดีขึ้นกีตาร์ว่ามันเป็นคำพูดที่น่าเบื่อไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่วินาทีนี้ Action speaking louder than word นี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนทำนั่นก็คือการที่การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเราจะลงมือทำไปด้วยกันนะครับทีมโตเกียวของเรา
ทีมช่างแต่งหน้าหน่อยฮะ เพราะเนี่ยก็เจอยักษ์หนักอยู่ เอาเลย
เอาเลย
ขนาดนี้แล้ว
พูดมา
เดี๋ยวจะเปิดเบิ้งหำกันตัวนี้เปิดใจเปิดมือแล้วเปิดทุกอย่างแล้วมือนี่
สำหรับหนูนะคะก็ กิจกรรมวันนี้ก็ดีดีค่ะ ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันค่ะ ก็ หนูไม่รู้จะพูดอะ หนูพูดไม่ค่อยเก่ง
เนาะดี
ก็ประมาณนี้ค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมแผนกเรา ก็โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากทุกคนที่แบบว่า อาจจะแบบว่ามีอะไรในบางอย่างที่มันอาจจะไม่โอเคทำไมต้องเอาฉันมาทำแบบนี้ว่าบอสคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนต้องทำและมันต้องคุยกันว่า มันจะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่าอีหมีมันหมายกูสี่มันต้องหมายกูสั่นมันนั่นสิเพราะฉะนั้นในอนาคตเราสามารถพูดกันได้ตรงๆเลย เราจะไม่แบบว่าเป็นเพราะอีนี่เพราะอีนั่นเพราะนั่นเพราะอีนี่ เข้าไปถามเลยเป็นอะไรกับฉันหรือเปล่าถ้าไม่เป็นอะไรฉันก็จะได้เข้าใจตอนนี้นั่นแหละคือมันสิบอข่างค่าใส่ของเลยเขาจะทำงานแบบสบายในเมื่อฉันบริสุทธิ์ใจฉันทำงานได้แบบปกติ แล้วมันก็สะท้อนอะไรให้เราเข้มแข็งมากขึ้นก็มันบ่งบอกด้วยนะว่าค่ายใส่ใจผู้คนทุกคน
ค่ะ
จงคิดดีๆว่าทำไมพวกฉันทุกคนเบื้องหลังรู้จักข้อบกพร่องของเธอทุกคนถ้าพวกฉันไม่ใส่ใจจะไม่รู้เลย เราจะมึงจะเป็นไปเราจะมึงบ่ดีกูเอามึงออกแล้วกูก็เปลี่ยนผู้ใหม่แต่นี่เราลิงเข้าไปทีละคนสแตมเป็นอะไรอ่ะอันนั้นเป็นอะไรอ่ะทำไมพวกเรามีข้อมูลของพวกคุณทุกคนเพราะว่าเราใส่ใจทุกคน นี่แต่ต้องย้ำว่าทำไมผู้แบงค์แดนหรือทีมงานเบื้องหลังคุณครูหรืออะไรเงี้ยรู้จักว่าเพื่อนมีปัญหาเรื่องอย่างเราเธอมีแบบนี้เธอแบบนี้แต่ละมือเพราะว่าเอาใจเขาไปใส่ในทุกๆคนทุกๆคนที่มีปัญหาแต่ละวัน เรารับมาหมดนะว่าทำไมวันนี้สแตมร้องผิดทำไมวันนี้คอปเตอร์ทำไมวันนี้ เราจะแก้ไขปัญหาไงช่วยเขาและวันนี้ก็เป็นหนึ่งคอร์สที่เราจะแก้ไขปัญหาช่วยกัน อย่างที่บอกว่าที่อื่นเขาไม่จำเป็นทำอะไรเพราะว่า คนเสียงดีมันเยอะคนมีความสามารถมันเยอะแต่ว่าเราอยู่ที่เดียวกันแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครไปจากที่ไหนอยากให้เก่งเก่งเก่งขึ้นมันผิดพลาดเรื่องนี้ก็เอาแนวมาเสริมมันทีหลังเขาอย่างไรมันดีขึ้นนี่แหละคือหนึ่งคนทุกๆคนที่อยู่นี่10สายตามองเขาก็จะมาบอกบอสแบบนี้นี่บอสก็รับฟังว่าคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะบอสก็จะมาประชุมในบนรถตู้ของบอสว่าบอสจะแก้ไขปัญหาให้เขาดีขึ้นอย่างไร ทุกแผนกเลยนะทุกคนเลยบอสจะรับรู้หมดเพราะว่าผู้นี้กับใส่หูซ้ายคนนั้นกับใส่หูขวา จำไว้ว่าบอสไม่ได้เชื่อใครคนใดคนหนึ่งเพราะว่าบอสมองภาพรวม บอสไม่ได้เชื่อหูซ้ายทะลุหูขวาหรือเอียงซ้ายเอียงขวาเพราะว่า ก็ เข้าใจว่าทุกคนต่าง แต่อย่างนี้บอสจะมองรวมๆทำไมบอสถึงไม่ค่อยลงไปพูดอะไรเองเพราะว่าบอสอยู่ในที่ที่บอสมองทุกๆคน ถ้าบอสพูด บอสหมายความว่าเข้าใจคนบอสด่าคนนี้คนนี้ไม่ด่าเป็นการเป็นรักคนนี้ไม่ชอบคนนี้บอสถึงไม่พูดเพราะว่าบอสจะให้คนอื่นในทีมพูดเพื่อที่จะกลั่นกรองช่วยกันบอสจะมองอย่างเดียว มองแล้วก็พิจารณาว่าเราจะช่วยปัญหายังไงคนนี้ทำไมมีปัญหาแบบนี้เราจะให้เขาดีขึ้นยังไงให้มี FC มากขึ้นทำไมถึงบอกว่าลงคลิปหน่อยสร้างคอนเทนต์หน่อยเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีตัวตนถูกไหมยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคนออกไปก็มีคนทักทายดีใจไหมล่ะเวลาไปเซเว่นมีคนขอถ่ายรูปออกไปหน้างานมีคนขอถ่ายรูปออกไปแล้วไม่มีใครขอถ่ายรูปเนี่ยมันก็เสียใจอยู่นะ บอสก็จะคิดว่าเออทำไมคนนี้ FC น้อยจังเราจะทำไงให้มันมี FC มากขึ้น เราก็ต้อง บอกว่าทำคอนเทนต์หน่อยสร้างคอนเทนต์หน่อยหรืออะไรหน่อยสิพยายามบอกตลอดว่าเรื่องคอนเทนต์เรื่องสร้างตัวตนด้วย นั่นแหละ ก็วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่อาจจะเกิดมีความแบบว่า เกินสนุกนิดนึงหรืออาจจะมีแบบบางอย่างที่ทุกคนไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ นะครับต้องขอบคุณด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยที่แบบว่า อุ๊ยวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างความสามัคคีและวันนี้ก็เป็นการอบรม FC ไปในตัวด้วยว่า FC จะได้รู้ว่า เนี่ยศิลปินของคุณเป็นอะไรบ้างเนี่ยคุณจะได้รู้ว่า เนี่ยคนที่คุณชื่นชอบเนี่ยเขามีทัศนคติอย่างไรแล้วเขามีความสู้ยังไงต่อการปัญหาของเขาแล้วเราก็จะรู้ว่า FC เป็นยังไงด้วยในวันที่เราบริหารงานกันอยู่เนี่ย FC จะมีเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ว่าเราจะเห็นคอมเมนต์เลยว่าส่วนมากเขาจะไปในทางที่ดีก็จะมีส่วนหนึ่งทำไมต้องแบบนั้นทำไมต้องแบบนี้แต่เขาอย่าลืมว่าเขาไม่ได้บริหาร FC เป็นฟันเฟืองก็จริงแต่ว่าคนที่ทำงานจริงๆอยู่ที่นี่ FC เนี่ยคือเป็นล้อหละล้อถ้าไม่มีรถไม่มีล้อไปไม่ได้เนาะแต่เราก็เป็นเครื่องยนต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว FC ที่ดูอยู่ก็จะเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าในก่อนที่จะจบรายการ FC โอ้เป็นผู้เหมือนไฟสงสารผู้นี้สงสารผู้นั้นเชิญผู้นั้นผู้นี้บอกผู้นั้นกลับบ้านบอกผู้นี้กลับบ้านหารู้ไหมว่าคุณกำลังรักลูกไม่ถูกทาง อันนี้ก็เป็นการอบรม FC ไปในทางอ้อมเหมือนกันเพราะว่าในระหว่างอุปสรรคที่เขาเกิดขึ้นอยู่ กลับบ้านเลยค่ะจบคอร์สนี้กลับบ้านเลยค่ะเฮ้ยลูกคุณกำลังจะสำเร็จแล้วทำไมคุณต้องบอกลูกคุณลงรถกำลังจะไปถึงนครพนมแล้วบอกลงข้างทางไปเลยร้อนแทนที่ใกล้จะถึงแล้วอะไรแบบเนี้ยมันก็จะบ่งบอกให้ FC สอนตัวเองนะว่าเนี่ยศิลปินที่เรารักเนี่ยเมื่อกี้เขาเจออุปสรรคอยู่ก็ชวนเขาจบคอร์สนี้สงสัยมีคนลาออกเนี่ยอย่างนี้ก็มีเข้ามามันหมายถึงว่า FC ก็สำคัญอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตด้วย FC เป็นสิ่งที่ดีแต่คนที่ดีก็9 9 9 9 9 ก็จะมีหนึ่งคนที่โผล่มาแต่ตอนนี้อาจจะเข้าใจแล้วอาจจะเข้าใจแล้วว่าเมื่อกี้กูใจร้อนไปกูเห็นลูกๆกูแบบ โดนย่ำโดนแกงโดนแบบว่า เหตุในท่าที่แบบแปลกๆสินะอะไรประมาณนี้นะครับผมหลังจากนี้ก็ทุกคนก็พักผ่อนหย่อนใจ ตามสบายแล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกัน เนาะวันนี้พี่เดี่ยวฝากอะไรอีกไหมหมดแล้ว
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วก็
ไม่มีอะไรแล้ว
สนุกสนานกันได้
เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผ่อนคลาย
พี่เดียวคะเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ
อยากอยู่จุดไหนก็ไปอยู่อยากอยู่จุดไหนแต่ว่าอย่าลืมว่ากล้องยังอยู่เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรครับ
นะ อย่าหลงว่าพึ่งคน
ไม่แฟน
อย่านะเพราะมันจะเป็นบอก
เทชชูไหม
คุณนิชา
เทชชูไหมหายหรือยัง
ใช่ อันนี้ยังไม่
สรุปวันนี้คนร้องไห้หนักสุดก็คือคนที่สร้างเรื่องคอนเทนต์ออกมานะก็คาดหวังว่าทุกคนจะนั่นกันเนาะโอเคขอบคุณครับผม